แสลนธรรมชาตินะคะ เอาไปขายได้ด้วย พรางแสงไม่ให้ร้อนด้วยนะคะ มาดูกัน ปกติช่วงสายๆมาจะร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้บวบมันเริ่มเลื้อยเต็มพื้นที่เลย ก็จะเย็นขึ้น เพราะว่าด้านล่างเราก็ปลูกผักนะคะ ด้านล่างปลูกผัก บวบกำลังออกเยอะเลย นี่ ที่เป็นลูกเล็กๆ ก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะมาก ทยอยทยอยออก นี่ค่ะ ก็เริ่มทยอยออกแล้ว แต่ว่าใบเยอะมาก ใบเยอะมากนะคะ แต่ลูกไม่ค่อยมี <laughs> นี่ก็เริ่มทยอยออกแล้ว แล้วก็มีตรงนี้ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ แต่ว่าใบบัวมันเลื้อยขึ้นไปเยอะมันก็เลยเย็น อันนี้งูเงี้ยว งูเงี้ยว ถ้าแดดร้อนมากมันก็ไม่ค่อยโตนะคะ ต้องพางสแลน แต่นี่เราไม่ต้องพางใช้ไม้เลื้อย เก็บขายได้ด้วย อันนี้งูเงี้ยวนะคะ ก็ทยอยออกเพราะว่าเก็บขายเรื่อยๆ เมื่อวานเมื่อวานหยุด มันก็เลยลูกใหญ่นิดนึง แต่อันนี้ก็คือแก่แล้วนะคะ ลูกใหญ่มาก มองไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ